สวัสดีทุกคนวันนี้ มาเที่ยว สุพรรณบุรี ที่ไหน
มาคาเฟ่กาแฟเมืองเนอค่ะ
อ๋อ กาแฟเมืองเนอ
กาแฟเมืองเนอ
สุพรรณบุรี ใช่สุพรรณใช่ป่ะ
สุพรรณ
ไป ไปดูว่ากาแฟเขาจะอร่อยป่ะ เข้าทางนี้ใช่ป่ะ นี่เป็นซุ้มเป็นซุ้มเลย อืม ไปไหนนะ บรรยากาศ อืม <laughs> หลับแล้ว ไอ้แสบหลับแล้ว
ฮะคือปะ
อืม อ้าวไม่หลับ
มานั่งเล่น
บรรยากาศ หลังคาใบ ใบหญ้าคา อืมมะม่วง อืม มาทำอะไรจ๊ะ
มากินข้าวค่ะ
<laughs> อ้าวนึกว่ามากินกาแฟ <laughs> อืม อื้อหือ มีที่ถ่ายรูปด้วย ไปขึ้นไปดู อืม นี่มีเปลนอนด้วย อืม สวยงาม อยู่ในไร่มะม่วง อือหือ อืมนอนเล่นก็ได้ <laughs> ไม่มีใครนอนเลย อืม ถ้าใครก็จะมาก็สุพรรณบุรี ร้านกาแฟ แต่ยังไม่ได้กินกาแฟหรอก รอก่อน <laughs> มาทำอะไรจ๊ะ หืม มาทำอะไร หืม โอ้โอ้โอ้ย ไม่ได้มาจะเป็นจะตายดิ้นจะเป็นจะตายร้อง อือหือร้องใหญ่เลย อืม
อยากมาเที่ยวครับ
อืม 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 อยู่อำเภออะไรเนี่ยตอนเนี้ย
อำเภอเมืองค่ะ
โอ้จังหวัด
สุพรรณ
บุรี
บุรี
โอ้
ลำ
ถ้าใครจะมาก็มาได้เนาะ
มาได้ค่ะ
มีทั้งอาหาร
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
มุมถ่ายรูป
อืม
อยู่ในสวนมะม่วง
ใช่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 
เขาจะทำเนาะ
อือหือขันกินกิน
มันเป็น มันเป็นไอ้นี่มันเป็น
กินน้ำโค้กอืม
ของหวานไม่ใช่เหรอต้องกินข้าวก่อน
อืม
นี่ดูเมนูอันนี้ก่อน
อ่ะนอนนี่ไป
อืมน่ากินไหมล่ะน่ากินไหมล่ะ อืม
อ้าว <laughs> เอาใหม่ดิ
กาแฟเมืองเหนือ
เอาไหม หวานเชอ เดี๋ยวหวานเชอ
อันนี้ไม่ใช่กาแฟนะเนี่ย น้ำแดงโซดา <laughs> อืม
ชื่นใจไหมแดงโซดา แดงโซดามะนาวชื่นใจไหม
ไหนดิ อ่ะไหนกินดิ
มันน้ำแข็งอะไรไม่ได้
<laughs> อืม อืม ทีม ทีมดูกว้างหน่อยที่หนู ทีม อืม
ให้เลี้ยงป้าแหละ
สนุกสนานกันไปใหญ่แล้วเราเนี่ยฮะ อืม
ห้องเละๆไง
กับข้าวมาเลย นี่
เอา
กินเลย
ไปคนก่อน เพราะนี่ยำกรอบ
น่ากินนะ เขาเรียกอะไรยำ
อันนี้ยำหมูสามชั้นทอด
อืม
หมูสามชั้นทอดกรอบ
กินไข่ตุ๋นก่อนละอืม อืม อืม
น้ำยำเขาแซ่บนะ
อืมน้ำยำแซ่บ
อร่อย
ต้องข้าวเหนียวแล้วแหละ
อืมอืม
ข้าวเหนียวนะโค
อืม อืมไข่ตุ๋นอร่อยว่ะ
อืมเขาคืออะไร
ฮะ
ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง
อืม
ไข่กะทิ
อืม จะเหลืออะไรไหมเนี่ย อร่อยไหมจ๊ะพรพันธ์
อร่อย
อืม ยำปลาดุกฟูมาทีหลังก็อร่อยเนาะ อร่อยมากเลยนะ
อร่อย
อืม
อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
อืม
สมกับที่สมกับที่ดั้งด้นมา
อืม
เพิ่มไปที่จนได้เรื่อง จี พี เอส อยู่
<laughs> อืม
เราจะมาให้มันมากันต้องคน นี่ถ้ามันมากันต้องคนยังไม่ได้กินหรือป่ะเนี่ย วนกันอยู่นั่นแหละ
วน
ไม่รู้ไปถึงไหนแล้ว
อืมนู่นเลย ไปบางประมาณนู่น
<laughs>